มาโอเคครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพบกับ CRAZY BEAR TV กันอีกแล้วนะครับผมกับเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับผมก็วันนี้จะมาทำการเปิดกาชานะก็ ไม่คิดว่าจะมาเปิดนะครับแต่ก็ต้องมาเปิดนะครับผมก็ มันอาจจะมีอะไรอะไรหลายอย่างที่ทำให้ผมต้องมาเปิดนะแต่ขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับวันนี้นะครับก็จะมีการเปิดกาชาของ ตัวล่างพรทางฝั่งซ้ายผมเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับก็คือตรงกลางพรนั่นเองนะแต่ว่ากาชาที่แท้จริงตอนนี้คือมันก็จะมีตัวล่างตัวนี้เนาะแล้วก็มีที่เพิ่งมานะครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็จะเป็นที่มาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วนะครับผม โอเคเรามาดูข้างล่างก่อนเลยแล้วกันนะไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ตัวนี้จริงๆมันมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูมากเท่าไหร่ เปิดชแวบชแวบนิดๆหน่อยๆนะครับผมนี่ครับตู้กาชาเดือนพฤศจิกานี่นะครับผม ก็ของเรามาดูรายละเอียดของกันเลยกัน ของก็เหมือนเดิมนะครับจริงๆผมก็เนี่ยสามอันล่างเนี่ยผมวนเวียนอยู่แต่ได้สามอันล่างผมก็ สักหน่อยไม่อยากได้ว่ะอยากได้ตัวเนี้ยบุตรแห่งสายฟ้าเนี่ยเท่ดีนะแต่ว่าผมขอดูไล่จากข้างล่างมาก่อนเลย ข้างล่างนะผมเนี่ยครับความฝันก็เหมือนเดิมครับเป็นของที่ เอาไว้ เป็น skin เราอะครับเอาไว้ฝากสมุดเท่านั้นไม่สามารถนำมาใช้ได้คือแบบไม่สามารถนำมาทำประโยชน์ได้ นะครับแต่ก็เท่นะดูแบบ ดูทำมี detail แบบสวยดีนะครับนี่นักล่าความรักนะครับ ตัวนี้ติดตรงปากนะนี่เป็นคล้ายๆคันศรคันศรนี้ก็ ออกแบบมาก็คุ้นๆนะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับไอ้อันสอนอันกับคันศรอันอื่นนะ ก็ยังทำเป็นประดับได้เท่ๆนะครับส่วนดาบอันนี้เท่หน่อยเอาไว้ติดด้านหลังนี่ นะผมมีรูปหน้าคนด้วยดาบเบลเลอร์เลยก็บวก Attack ทุกอย่างบวกเป็นเลือดหมดนะมีอันเนี้ยครับที่มันได้ Attack บวก4แล้วก็ M Attack บวก4นะ ส่วนอัน3อันบนเหมือนเดิมครับ Top Secret นะครับผม หมวกกันน็อก โอ้โหของ Hercules นะครับ มีหมวกกันน็อกเดียว Hercules นี่ค่า status บวก2พลังโจมตี damage บวก6อู้ตี ขึ้นบวก6ได้ฟรี 10% ด้วยฟรี 10% หรอ ก็น่าจะเหมาะกับพวกที่เป็นแบบต้องสายหลบปะ โอ้แต่ 10% ก็ถือว่าเยอะนะแต่ว่าก็จริงๆก็มาฝากสมุดแหละเขาได้ M Attack เนี่ย นี่อันนี้ที่ผมบอกก็อยากได้นี่ครับผม damage ต่อบอส 8% นะครับเมื่อตีบวก6แล้วก็ เมื่อตีขึ้นบวก6นะครับจะถูกบอส ตีลบ 5% ก็ เยอะนะก็ถือว่าเยอะนะครับอันนี้เป็นหางส่วนหาง โอเคดูซิ เท่นะ เป็นมอสคอตได้เลยอ่ะ นี่บุตรแห่งสายฟ้านะครับนี่คือลูกของตอนั่นเองนะครับไม่ใช่ตอดิทอเอ้ยไม่ใช่ทอด้วย โปเซเอ้ยไม่ใช่ซูดโอ้มั่วหมดแล้วกูเอา อะไรอะไรมาปนกันหมดแล้วนี่ครับความโกรธแห่งแพ้ภูเขาดำ <laughs> เค ตั้งชื่อได้โคตรเนียว นะครับผมก็บวก Max HP 10 นะครับเมื่อถูกโจมตี ด้วย Max HP ต่ำกว่า Max HP ของตัวเองจะถูก จริงๆโอ้ อันนี้ก็คือคล้ายๆเหมือนแบบ ลบเปอร์เซ็นต์นะแต่จริงๆก็เอามาฝากสมุดนั่นแหละเดี๋ยวดูดิเท่ๆไหม เย็ดเคเฮ้ยเท่นะ ไม่ถือว่าใช้ได้เลยอ่ะ แล้วมีไฟแบบเป็นวงๆด้วยอ่ะ เออว่ะ โอ้ ก็น่าจะโดนจริงว่ะ โอเคครับก็ จริงๆไม่กะเปิดเยอะด้วยผมก็ลองสุ่มๆไปสัก5 ทีเพราะดู เหรียญแมวผมก็ไม่ได้มีมากมายเหมือนเจ้าอื่นเขาที่เขาแบบ เปิดแบบแพ็คใหญ่กันนะแบบเอาทุกแพ็คผมก็ไม่ไหวอ่ะโอเค อ่ะ ก่อน ที่จะเข้าไปเปิดนะครับผมขอเดิน วนๆกัน วนๆ วนๆ โอเคมาเปิดกันเลย พึบ สุ่มเหมือน5 ทีจบครับ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร เหมือนเดิมปกติเป็นปกติที่จะได้อันล่างก่อน ปังอันที่2เป็นปกติครับเป็นปกติ อันที่3ดูนะครับ ปึ๊บ ปัง ปกติปกติ3อันและ อะไรมึงเนี่ย ฮัลโหล ไม่ใช่ป่ะบางทีอ่ะ ทีเผลอเปิดตั๋วฟรีไปดิโอ้โหกูกดไม่ติดด้วย <laughs> ตั๋วฟรี มันอะไรนักหนาเนี่ยฮะ คือมันได้ยากขึ้นทุกวันทุกวันคือบางทีง่ายก็ง่ายเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ย อ่ะพีทีสุดท้ายผมก็เก็บอันหนึ่งไว้ตีไว้เปิดข้างบน สุดยอดครับผม เป็น เกมที่คุ้มค่ามากเลยครับผม ไม่ยอมว่ะมันเหลืออยู่10ว่ะ เอาเหรียญแมวนี้มาแลกดีกว่า อันนี้ไม่สนใจอยู่แล้ว เปิดอะดิ ไม่ยอมเว้ย มา ปั๊ม โอเคเราควรพอนะครับจากตรงนี้นะ แลกก่อนแลกไป ไม่มีประโยชน์จริงๆครับ กับการที่ สุ่มแบบนี้นะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนแป๊บ โอเค มาเรามาถึงละส่วน อ่ะตู้นี้นะครับผมก็จะไม่แนะนำเพราะมันเป็นอีเวนต์ของตัวกิจกรรมนี้อยู่แล้วนะครับผมนี่ นะ ประตูลุนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เปิดละรู้สึกว่า มันไม่ค่อยสวยอะ่ะคือผมไม่ได้เปิดจริงๆผมไม่กะจะเปิดเอา stat หรือเอาอะไรหรอกเอาคือผมอยากเอา เสื้อแบบสวยๆมาใส่ดีกว่าเพราะว่า ผมไม่ได้ จะต้องแบบ สะสมทุกชุดอยู่แล้วนะเปย์ไม่ไหวจริงๆมา อุ้ยไม่มีคนด้วย ดูสิ นี่ครับผม เรทบวกคูณ10เลยเหรอเฉพาะช่วงเวลาเท่านั้นด้วยนะ ดูสิครับธีมสวยอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ เฮ้ยไทยอยู่นะ เท่อะมันดูแบบสมัยใหม่แบบ คือประมาณแบบ จะพูดยังไงดีกูว่าก็เท่อะจะบอกว่าเท่ก็เท่คือเท่อะเอ้ยแต่สีนี้สวยว่ะสีนี้แตกต่างว่ะ เฮ้ยชอบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซื้อนะเนี่ยซื้อเลยอะได้อยู่ได้อยู่ แถวแถวแถว ส่วนอันนี้ก็บวกข้อดีของชุดนี้นะครับก็คือว่าหลังจากที่บวก 1% ไปด้วยยังได้ Attack บวก12ด้วยนะครับถือว่าคุ้มตัวนี้ครับส่วนนี้ หมวกกันน็อก หมวกกันน็อก โอ้เหมือนแคทวูแมนเลย หูแมวซะด้วย แล้วก็บวก Attack 3แล้วก็บวก จอก่อ3นะไปฝากสมมติก็ได้ MDEF ด้วย มีอยู่4สีให้เลือก ส่วนต่อไปนะครับนักเต้นแบกแดน <laughs> นักเต้นวัยรุ่นแสงนีออน <laughs> โอ้โหทำไม ตั้งชื่อให้แบบโอ้โหดูเวอร์วังมากเลยเคสแค่ เฮ้ย <coughs> ชอบนะ มันดูแบบเท่ดีว่ะ ผมยาวๆมีสีเดียวป่ะวะ เฮ้ยมี3สีมี3สีฟ้าอันนี้ออกโทนฟ้า อันนี้ออกโทนทองเขียว อ่ะ ที่มันเป็นสีทองฝั่งหนึ่งแล้วเหลือสีเขียวแล้วไปแล้วมันคือว่า ยากกผมหมดนะแล้วก็เหลือมีสีเขียวก็เอามากกทับไปนะ จะบ้าเหรอ โอเคต่อไป ผมแฮกเกอร์เอ้ยอันนี้หมวกนี้เท่หมวกไหมพรม เฮ้ย สวยว่ะ คือรอบนี้ผมว่าทำออกมาดีนะ ผมจะไม่ได้ดู status หรอกทุกอย่างมันก็คงเดิมอ่ะ เนี่ย Max HP บวก Def Resist เนี่ย 5% ทั้งมัน นี่หูฟัง เนี่ยเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกันเลยเหมือนกับไออันบนเลย แต่ว่าแค่เปลี่ยนแต่ว่าตัวนี้บวก ไอ Attack 3ด้วย หูฟัง ฟังไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ แต่ได้ก็เอาอะ น่าจะยาก แล้วหาง เอ้ย มีหางด้วยว่ะ เอ้ย แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับไออันบนๆหมดเลยวะ มันดูแบบแหวกไปเลยอะ ตีธาตุดินแรงขึ้น 5% เหรอ ฝากได้ M Attack 6 แว่นตาป้องกันที่ประกอบขึ้นเอง ป้องกันอะไร อ๋อ มีซาวขึ้นมาด้วยครับ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ดูแบบล้ำไปหน่อย ล้ำยุคไป นี่อันนี้อะไรอ่ะ เปลวแสงนีออนคืออะไรหรอ บินอยู่ข้างๆหรอ อ๋อ เป็นมอสคอตอยู่ข้างๆไง แล้วมียิงแบบพาโนแกรมด้วย ได้อยู่ แต่มาฝากสมุดแหละบอกทั้ง6ไง และสุดท้ายนะครับ พื้นที่แมทริก เย็ดเค เป็นแบบไฟนีออนแบบที่ติดอยู่บนแบบบนเวทีอ่ะ ออกมาเป็นปีกเว้ย อ๋อ ไม่สวยแต่ได้ดูแบบ ดูเท่นะ ตอนนี้ได้เท่อยู่ บวกเพนสีเหมือนเดิมแหละ ไม่เน่เยอะแยะอ่ะ ครั้งนี้ผมจะไม่ได้เปิดเยอะเลยนะครับ แล้วก็ เอ๊ยยังขาดอยู่ ผมขอ ไปแอบไป แลกแป๊บนึง ไม่ต้องแอบอะแลกโชว์ๆนี่เลย ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้แคร์ไอแมวอันนี้เท่าไหร่ เมื่อกี้เท่าไหร่วะ มันต้องเปิดทีละ30ใช่ปะ ไม่พอว่ะ เอ้ย เรามีอันนี้นี่ อันนี้ อันนี้ นี่ผมมีอื้อเลย ผมไม่ได้มาแลกเลย แลกก่อนนะแลกก่อน เมื่อกี้มันมี195ต้องเพิ่มอีก15จัดไป จึ้ง โอเค คือครั้งนี้ผมเปิดจากตั๋วฟรีเท่านั้นนะครับ อาจจะได้ ที่มีเยอะหน่อยก็ มันได้จากกิจกรรมที่ผ่านๆมาเนี่ยแหละ ก็สะสมไว้นะมาเปิดนะ โอเค ส่วนทางเนี้ยผมขอเปิดจิ้มทีนึงเพื่อให้เปิดนี้แล้วผมจะ วิ่งตั๋วฟรียาวเลยนะ เพื่อเป็นการประเดิมนะครับ ว่ามันได้ไม่ได้ เพราะว่า ไม่ได้อยากเติมเยอะเท่าไหร่นะ พูดมาทำเพลงครับ เปิดเลยดีกว่าครับ โอ้ยมูล่าคอย อยากให้กูทำคลิปหรือไงฮะ คลิปสุ่มออฟแมวเนี่ย ปึ๊บ ตกฟรีแล้ววะ เอ้ยอย่ามาบัง ลงการ์ดอีกแล้ว เปิดมาไปเอาเปิดใหม่ครับ7 ครั้ง โซโล่เลย ได้ไหม ผมบอกเลยว่าการที่แบบเปิดตัวฟรีเนี่ยกับการที่มันจะได้เปอร์เซ็นต์ผมว่า rate น้อยกว่าได้เอาออฟแมวมาเฮ้ยได้ฉาบว่ะ สะสมยังไงก็ไม่ครบอยู่ดีครับเพราะว่าผมมีไม่เยอะ เอามาเป็นแรกเป็น เปลี่ยนนั้นไปแล้วกัน เนี่ยดูได้แต่ละอย่างแล้วโผล่ฉากมาอันเดียว โอ้โหให้แบบบึ้งขึ้นมาเป็นแบบชุดเลยได้ไหม ฮะเยี่ยม โอเคครับเหลือแค่3ทีแล้ว เฮ้ย มันก็ยากนะคนเรามันจะสุ่มอะไรได้ขนาดนั้น ไม่รู้เนี่ยฉากมา2อันมาทำไมเนี่ยมาทำเพื่อ โอ้โห ประกายความหวังซึ่งมาบังจอกูอีกนะไม่ได้จริงๆเลยครับ หมดแล้วครับตัวฟรีผม เอามาทำไม เดี๋ยวผมแลกทิ้งอยู่แล้วครับนี้ไม่เก็บไว้อยู่แล้ว มาโอเคครับผมก็ จบไปแล้วกับการเปิด ตู้กาชาแบบประหยัดนะผลสรุปคือ ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับด้วย งบประมาณผมไม่มีเยอะกับการที่สเปรย์ ต้องให้ด้วยชุดด้วยก็เลยเอา ตั๋วฟรีมาเปิดเล่นนะทำขำๆแล้วกันนะครับ ยังไงก็ ผมพูดถึงก็ฝากขอบคุณคลิป ตัวลด 50% นะครับที่ วิวเกิน100วิวนะครับผมก็ดีใจมากแล้วครับที่ทำคลิปแล้วเกิน100วิวนะครับถ้าไงผมฝากนิดนึงว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงฝากคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับแล้วมาเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
It's the motherfucking Eagle Double G.